ซึ่งวันนี้เราได้ประชุมโดยพิจารณาจากพยานหลักฐานที่ได้มีการสอบสวนมาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ แล้วก็มีมติร่วมกันในการ แจ้งข้อกล่าวหานะครับ กับผู้ต้องหาซึ่งเป็นตำรวจจราจรทั้งเจ็ดนาย ซึ่งปัจจุบันนี้ถูกออกหลักราชการแล้ว ซึ่งประกอบไปด้วยร้อยตำรวจเอกหนึ่งท่าน สิบตำรวจเอกสี่ท่าน แล้วก็มีสิบตำรวจตรีหนึ่ง สิบตำรวจโทหนึ่ง รวมเป็นเจ็ดนายครับ สำหรับข้อหาที่จะดำเนินคดีกับตำรวจจราจรทั้งเจ็ดนายก็คือเป็นไปตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน เรื่องนี้เข้ามาตราห้านะครับ ก็คือเป็นการกระทำทรมาน นะครับ เพราะว่าผู้เสียหายนี่ถูกทำร้าย ร่างกายระหว่างที่มีการจับกุม ซึ่งเป็นการจับกุมผิดตัวนะครับ แล้วก็ถูกทำร้ายจนเป็นเหตุให้รับอันตรายถึงแก่ความ บาดเจ็บทั้งกายและใจนะฮะถึงขนาดสาหัสครับ ซึ่งเราจะนัดผู้ต้องหาทั้งเจ็ดรายเนี่ยมาแจ้งข้อกล่าวหาณสถานที่แห่งนี้ในวันที่ เก้า เดือนกรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามีมติร่วมกันในการประชุมหารือวันนี้ครับ